สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ทางโอเลนผลักที่จับเพื่อเปิดประตูในขณะที่เปิดอุปกรณ์ป้องกันพร้อมกัน ทางโอเลนสูดหายใจลึกเพื่อดึงออกซิเจนเข้าสู่ปอด มันไม่ง่ายเลยที่จะเปิดเรือนิรภัยเนื่องจากแรงดันน้ำที่แรงด้านนอกบีบอัดเรือทั้งลำ แสงสีทองส่องประกายในดวงตาของทางโอเหลน เกล็ดของราชามังกรทองโผล่ออกมาจากบนผิวหนังของเขา เขาออกแรงมหาศาลด้วยแขนของเขาเพื่อผลักประตูออกด้วยแรงทันใดนั้น ทรายก้อนใหญ่ก็พัดใส่ใบหน้าของเขาและปกคลุมเขาภายในเสี้ยววินาที นอกจากธาตุน้ำแล้ว ยังมีธาตุดินอันหนาแน่น ซึ่งก่อกินร่างกายของเขาหลังจากนั้นไม่นาน
ทางโอเรนรู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขาถูกเครื่องจักรหนักบดขยี้ ความรู้สึกหายใจไม่ออกและบีบคั้นทำให้เขารู้สึกต่อเนื่องกันอย่างรวดเร็ว ถ้าเป็นคนธรรมดาคนคนนั้นคงตายไปแล้วในตอนนี้ โชคดีที่เขาไม่ใช่คนธรรมดา แกนมังกรภายในร่างกายของเขาเต้นเป็นจังหวะด้วยแรงกระตุ้นจากเทคนิครับโดยกำเนิดของสำนักกายา พลังวิญญาณของเขาพุ่งออกไปด้านนอก เพื่อผลักถังโอเรนออกจากทราย เมื่อเขาพุ่งออกมาจากทราย แรงดันน้ำก็แรงขึ้นเรื่อยๆ ถังโอเรนรู้สึกว่าร่างกายของเขาถูกล่ามไว้ รอบๆมืดไปหมด ไร้แสงแวววาวแม้แต่น้อย รู้สึกราวกับว่าเขาได้เข้าสู่โลกสีดำสนิท ในขณะเดียวกันก็มีความรู้สึกเหมือนได้กลับอยู่ในครรภ์ของมารดาอีกครั้ง แรงดันน้ำมหาศาล บีบร่างของถังโอเรนจากทุกทิศทุกทาง ทำให้เขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องปลดปล่อยพลังวิญญาณ เพื่อตอบโต้แรงกดดัน สายเลือดราชามังกรทองที่ทรงพลังของเขาทำให้เขาสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ แม้ว่าร่างกายของเขาจะอยู่ภายใต้แรงดันน้ำมหาศาลก็ตาม ทางโอเรนรู้สึกทึ่งในทันที เขาเริ่มนึกขึ้นได้ว่า ห้องแรงโน้มถ่วงเหล่านี้ดูไร้จุดหมายในขณะนี้ แรงดันน้ำที่ก้นทะเลมากเกินกว่าแรงโน้มถ่วงในห้อง ดูเหมือนจะเป็นสถานที่ค่อนข้างดีสำหรับการฝึกฝน มันยากที่จะขยับแม้แต่ก้าวเดียวในทะเลลึก แต่ความผันผวนของธาตุที่หนาแน่นที่นี่ ไม่พบอย่างแน่นอนในโลกภายนอกยิ่งไปกว่านั้น ยิ่งมีแรงดันน้ำมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งส่งผลดีต่อการกระตุ้นศักยภาพของตนเอง บางทีข้าจะฝึกฝนที่นี่ในอนาคตเมื่อข้าว่าง ความคิดแวบเข้ามาในหัวของเขาถังเหรินปลดปล่อยพลังจิตวิญญาณของเขา เพื่อสื่อสารกับธาตุน้ำที่อยู่รอบตัวเขา ธาตุน้ำควรจะอ่อนโยน แต่เขารู้สึกว่ามันแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เมื่อธาตุน้ำมีความหนาแน่นมากขึ้น ในทะเลลึก เนื่องจากความอ่อนโยนในตอนแรกแล้ว ยังมีความเอาแต่ใจอยู่บ้าง ถังเหรินจะต้องสื่อสารกับธาตุน้ำโดยรอบก่อนมิฉะนั้น พลังวิญญาณของเขาไม่สามารถเดินทางไกลได้ เนื่องจากแรงดันน้ำที่แรง เขาปลดปล่อยพลังจิตวิญญาณของเขาแม้ว่าพื้นฐานการฝึกฝนของเขาจะบรรลุถึงอาณาจักรเขตแดนจิตวิญญาณแล้ว แต่เขาก็ยังรู้สึกได้ว่าพลังวิญญาณของเขาถูกกดขี่อย่างรุนแรง เมื่อเขาปลดปล่อยมันออกมา ธาตุน้ำที่หนาแน่นในทะเลลึกสร้างผลที่น่ารังเกียจต่อเขา เจ้ากำลังปฏิเสธข้างั้นเหรอ ในที่สุดวงแหวนวิญญาณก็ปลดปล่อยออกมาจากร่างของถังเหรินเพื่อให้พื้นที่ทางทะเลสว่างไสวรอบๆตัวเขา ไม่มีแสงที่เห็นได้ชัดออกมาจากวงแหวนสีดำของเขาดังนั้น จึงไม่สามารถเห็นวงแหวนวิญญาณสีดำได้อย่างชัดเจนในทะเลลึก วงแหวนวิญญาณที่แพรวพราวและโดดเด่นที่สุด ยังคงเป็นวงแหวนวิญญาณของบุตรแห่งธรรมชาติสีเขียวสีทอง และวงแหวนวิญญาณสีส้มสีทอง ที่ดอกทิวลิปมอบให้ วงแหวนวิญญาณลูกแห่งธรรมชาติเปล่งประกายสว่างไสวและปลดปล่อยรัศมีธรรมชาติอันอ่อนโยน สู่สิ่งแวดล้อมหลังจากนั้นไม่นาน ตามที่คาดไว้ถังเหรินรู้สึกได้ทันทีว่าธาตุน้ำที่อยู่รอบๆเขา กดดันเขาน้อยลงที่รัศมีของลูกแห่งธรรมชาติของเขาถูกปลดปล่อย ด้วยความสุขใจ เขาได้ปลดปล่อยพลังวิญญาณของเขาเข้าสู่บริเวณโดยรอบ เพื่อเริ่มการสำรวจ หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ค้นพบว่าประสาทสัมผัสของเขาไม่ได้รับการพัฒนามากนัก แม้ว่าธาตุน้ำที่อยู่รอบๆจะขับไล่ก็ตาม พลังจิตวิญญาณของเขาขยายออกไปเพียง1,000 เมตร ในระยะไกลและลดลงอย่างรวดเร็วเกินกว่านั้น มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิง เมื่อเทียบกับความสามารถของเขาบนบก จุดประสงค์ของเขาในการสำรวจเพียง 1,000 เมตรคืออะไร นอกจากนี้ เขายังไม่ได้สำรวจก้นทะเลเลยในตอนนี้ เขาจะมีข้อจำกัดอย่างมาก หากเขาต้องทำการสำรวจ ลูกแห่งธรรมชาติทำงานผิดปกติในทะเลลึกหรือไม่ ความสัมพันธ์ของเขากับธาตุในทะเลลึกนั้นด้อยกว่าเมื่อเทียบกับตอนที่เขาอยู่บนบก เขาคุ้นเคยกับพรของมิติแล้วกระนั้น ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่ทราบสาเหตุ พรจากมิติที่มอบให้เขาไม่มีอิทธิพลใดๆต่อทะเลลึก มันเกิดขึ้นได้อย่างไร หากเป็นกรณีนี้ การสำรวจของเขาจะไม่ประสบความสำเร็จ นับประสาอะไรกับการค้นหาจุดกระตุ้นการระเบิดที่เหมาะสม ปัญหานี้เป็นปัญหาเล็กน้อย ถังหลินกระตุ้นพลังจิตวิญญาณของเขาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพยายามชี้นำพลังของลูกแห่งธรรมชาติให้สูงขึ้นอีกขั้น เขาต้องการยกระดับความสัมพันธ์ของเขากับธาตุน้ำที่อยู่รอบๆในขณะที่เขายังคงเรียกดอกทิวลิปในใจของเขาพร้อมๆกัน ดอกทิวลิปมีความรู้มากมายเกี่ยวกับพลังของธรรมชาติฝ่าบาทไม่มีอะไรที่ข้าสามารถทำได้ ดอกทิวลิปพูดขึ้น เมื่อสัมผัสได้ถึงสถานการณ์ของถังเหรินในปัจจุบัน ดูเหมือนว่าวงแหวนวิญญาณบุตรแห่งธรรมชาติของข้าจะทำงานผิดปกติในก้นทะเลลึก ถังเหรินถามอย่างงุนงง ดอกทิวลิปพูดขึ้นว่า ดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้น แต่ข้าไม่แน่ใจในเหตุผลเบื้องหลัง ว่ากันว่าท่านเป็นผู้ชายที่ได้รับพรจากมิติ นอกเหนือไปจากพลังของบุตรแห่งธรรมชาติ ทะเลไม่ควรปฏิเสธการมีอยู่ของท่าน มันเป็นรูปแบบธรรมชาติที่ทรงพลังที่สุดในมิติทั้งหมด และแม้แต่ดาวเคราะห์โต้หลัวทั้งหมด ทะเลครอบคลุมพื้นที่มากกว่า 70% ของพื้นที่ผิวโลกทั้งหมด เป็นอาณาจักรของมันเองบุตรแห่งธรรมชาติของท่าน มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการระดมรูปแบบที่มีชีวิต แต่ทว่า มีสัตว์วิญญาณทะเลอยู่ในทะเล และพืชที่เติบโตในส่วนที่ตื้นกว่าของทะเล ข้าไม่สามารถเข้าใจสถานการณ์เฉพาะเกี่ยวกับก้นทะเลลึกได้ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ข้ามาที่นี่ ถูกต้องแล้ว ท่านควรจะสามารถสื่อสารกับธาตุน้ำได้ ด้วยพรของมิติ ถังโอลินถามอย่างงุนงง เป็นไปได้อย่างนั้นเหรอ ดอกทิวลิปพูดขึ้นว่าใช่ ลืมไปแล้วงั้นเหรอ บรรพบุรุษของท่าน คือผู้ก่อตั้งสำนักถัง และเป็นผู้ค้นพบบ่อน้ำหยินหยางของเราเมื่อ 20,000 ปีที่แล้ว ในที่สุดเขาก็ขึ้นสู่ตำแหน่งเทพเจ้า ของเทพสมุทรได้สำเร็จไม่ใช่หรือ ข้าสงสัยว่าเหตุผลที่ทะเลไม่ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของมิติแห่งนี้ อาจเกี่ยวข้องกับเทพสมุทรท้ายที่สุดแล้ว พลังมิติอาจไม่จำเป็นต้องเทียบเคียงกับพลังของเทพเจ้าที่แท้จริงบางที เทพสมุทรได้ระงับท้องทะเลไว้ตั้งแต่ต้น จนพลังของมิติไม่สามารถแทรกซึมเข้าไปในสถานที่แห่งนี้ได้ มันเป็นคำอธิบายเดียวที่ข้ามีในตอนนี้ ถ้ามีคนเห็นการแสดงออกของถังโอลินในตอนนี้ เขาหรือเธอจะสังเกตเห็นการแสดงออกที่หลากหลาย บนใบหน้าของเขาอย่างแน่นอน เทพสมุทรถังซาน นั่นคือพ่อของข้าใช่หรือไม่ ผู้อาวุโสถัง ทักษะเมคาพันปี และลำดับเหตุการณ์ได้พิสูจน์แล้วว่า ทุกสิ่งที่เขาเห็นในโลกแห่งจิตวิญญาณของเขา ย้อนกลับไปในจุดเริ่มต้นนั้นเป็นความจริง หากเป็นเช่นนั้น เขาไม่ใช่แค่บุตรแห่งธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นบุตรแห่งเทพสมุทรด้วย หากสถานะของเขาในฐานะบุตรแห่งธรรมชาติไม่มีประสิทธิภาพที่นี่บางที ฐานะของเขาในฐานะบุตรแห่งเทพสมุทรอาจมีประโยชน์หรือไม่ เขาควรจะระดมพลังที่บิดาผู้ให้กำเนิดมอบให้เขาอย่างไร เพื่อให้ได้รับการอนุมัติจากทะเลลึก เขาจมดิ่งลงไปในทะเลแห่งจิตวิญญาณ โดยไม่รู้ตัว เขาจำได้อย่างชัดเจนว่าพ่อของเขาทิ้งบางอย่างไว้ ในทะเลจิตวิญญาณก่อนที่พ่อของเขาจะจากไป ถังเหรินไม่สามารถบอกรายละเอียดเฉพาะของวัตถุนี้ได้แต่ทว่า เขาแน่ใจว่าวัตถุนั้นจะมีประโยชน์อย่างมากสำหรับเขา ทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาเป็นสีทองที่พร่างพราย ถังเหรินเริ่มค้นหาอย่างเงียบๆและในไม่ช้าก็พบว่า มีลูกบอลแสงลอยอยู่เหนือทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขา ถังเหรินรวบรวมสติของเขาและค้นพบว่าแท้จริงแล้ว มันคือคริสตัลจักรวาลไร้ขอบเขตที่เขาได้รับจากผู้อาวุโสหลงในตอนแรก คริสตัลซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นสีน้ำเงินโปร่งแสง ได้กลายมาเป็นสีทองอร่ามในปัจจุบัน มีอักษรโบราณที่แทบจะมองไม่เห็นบนพื้นผิวของคริสตัล อักษรโบราณอยู่ในรูปของตีศูนย์ทองคำ เมื่อกี้คืออะไร ถังเหรินชี้นำพลังทางจิตวิญญาณ และรัศมีของเขาเพื่อมุ่งความสนใจไปที่อักษรโบราณตีศูนย์ทองคำ ในขณะนี้เองที่ถังเหรินรู้สึกถึงทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาที่ส่งเสียงฮัมเบาๆ ได้ยินเสียงฮัมเบาๆ เมื่ออักษรโบราณตีศูนย์ทองคำสั่นสะเทือน มันเป็นเสียงที่นุ่มนวลและละเอียดอ่อนในทางกลับกัน ถังเหรินรู้สึกว่าทะเลแห่งจิตวิญญาณเดือดพล่านทันทีที่ได้ยินเสียงฮัมเบาๆ ทะเลแห่งจิตวิญญาณทั้งหมดของเขาดูเหมือนทะเลที่มีคลื่นคำราม คลื่นสีทองแต่ละลูกที่ตามมาจะอยู่เหนือคลื่นก่อนหน้าและรอกคลื่นขนาดใหญ่แผ่ออกไปด้านนอก แปลกยิ่งกว่าเมื่อถังเหรินพบว่าตัวเองกำลังมองดูตัวเอง ทันใดนั้น การฉายภาพของเขาก็หยุดลงในทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขา ร่างกายของเขาดูเหมือนจะห้อยอยู่ในทะเลลึกขณะนี้ ถังเหรินกำลังมองดูโครงร่างของเขา ซึ่งมีรูปแบบตีศูนย์ทองคำสว่างอยู่บนหน้าผากของเขา ตามตำนาน มันคือตีศูนย์ทองคำซึ่งกล่าวกันว่าเป็นอาวุธของเทพสมุทร พ่อของเขามอบให้เขางั้นเหรอ เขาจำได้เต็มตาว่า ราชาแห่งนรกฮารัวซา เคยกล่าวว่าเขามีสายเลือดของเทพเจ้า เมื่อเขาต่อสู้กับเขา นั่นเป็นสาเหตุที่ฮารัวซาไม่สามารถฆ่าถังเหรินได้ในเวลานั้น ในขณะนี้หัวใจของถังเหรินเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เมื่อเห็นอักษรโบราณตีศูนย์ทองคำบนหน้าผากของเขา มันพิสูจน์ว่าเขามีพ่อที่ขึ้นสู่ความเป็นพระเจ้าอย่างแท้จริง ตั้งแต่เขายังเด็กในใจของเขา มีเพียงถังซือหรานที่เป็นพ่อของเขา ในทำนองเดียวกันถังซือหรานปฏิบัติต่อถังเหรินเหมือนลูกชายของเขาเอง ถังเหรินรู้สึกไม่สบายใจกับความคิดที่จะมีพ่อผู้ให้กำเนิดคนอื่นถึงกระนั้น ถังเหรินจะไม่รู้สึกขอบคุณต่อการเสียสละของพ่อได้อย่างไร ในเมื่อบิดาผู้ให้กำเนิดพูดถึงความยากลำบากของเขานั่นคือ การช่วยชีวิตพ่อแม่บุญธรรมของเขา และไม่ละความพยายามทิ้งบางสิ่งที่ล้ำค่าไว้เบื้องหลัง เขาไม่ใช่เด็กหัวดื้อ ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาของเขา เขาจึงเข้าใจการทดสอบและความยากลำบากของโลก พ่อผู้ให้กำเนิดของเขาที่บรรลุความเป็นเทพเจ้า ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องละทิ้งเขา เพราะความทุกข์ทรมานและความยากลำบากทั้งหมด ที่พ่อของเขาเผชิญอยู่ในขณะนั้น ดังนั้น ถังเหรินจึงไม่ได้เกลียดถังซาน แต่กังวลที่จะพบกับพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของเขาแทน ในขณะนี้มีเพียงความรักจากส่วนลึกของหัวใจ และความปรารถนาอย่างลึกซึ้ง เมื่อเขาเห็นตีศูนย์ทองคำที่บิดาผู้ให้กำเนิดมอบให้เขา จะมีวันหนึ่งที่เขาจะหาทางตามหาพวกเขา เพื่ออยู่กับพวกเขาอย่างแน่นอน เมื่อถึงเวลานั้นจะเป็นการรวมตัวของทั้งครอบครัว แถบสีทองแผ่ออกมาจากภายในร่างกายของถังโอเหรนลวดลายตีศูนย์บนหน้าผากของเขาเต็มไปด้วยความเอาแต่ใจ การเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดก็เริ่มปรากฏขึ้นเช่นกัน ร่างกายของเขาซึ่งอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลในตอนแรกก็รู้สึกเบาลง แรงดันน้ำทั้งหมดที่กดทับเขาก่อนหน้านี้หายไปอย่างไร้ร่องรอยถังเหรนเปิดตาของเขาไม่นานหลังจากนั้นก็พบว่ามีเกราะป้องกันแสงสีฟ้าจางๆห่อหุ้มร่างกายของเขาไว้ทันใดนั้น เขาก็มองเห็นได้ไกลขึ้นแม้รอบข้างจะมืดสนิทในทะเลลึกราวกับว่าทั้งทะเลกลายเป็นคริสตัลสีน้ำเงินชิ้นใหญ่ ความรังเกียจและความเอาแต่ใจที่เขารู้สึกก่อนหน้านี้หายไป มีเสียงเด็กร้องหาแม่แทนทันใดนั้น ถังเหรินรู้สึกเหมือนเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของทะเล ไม่มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เขาจะต้องมุ่งความสนใจไปที่พลังประสาทสัมผัสของเขา เนื่องจากการรับรู้ของจิตใจของเขาแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ มันสามารถครอบคลุม100 กิโลเมตรในเสี้ยววินาที และภาพของพื้นผิวทะเลก็ปรากฏขึ้นอย่างง่ายดายในความคิดของเขา ถังเหรินอาศัยพลังจิตวิญญาณในเขตแดนจิตวิญญาณในตอนแรกจากสถานการณ์ปัจจุบันของทะเล พื้นที่ที่เขาสามารถสัมผัสได้นั้นเกินกว่าพลังการรับรู้ทางจิตวิญญาณของเขา ทะเลทั้งหมดดูเหมือนจะกลายเป็นอาณาเขตของเขา ซึ่งเขาสามารถสั่งการอะไรก็ได้ในที่แห่งนี้ มันเกือบจะง่ายๆพอๆกับมือที่ควบคุมนิ้ว ทันใดนั้นมีความคิดเกิดขึ้นในใจของทางเหรน ถ้าท่านพ่อของเขาอยู่ที่นี่ก็ไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธในการจัดการกับกองเรือของสหพันธ์โต้หลัว เขาต้องการเพียงแค่เรียกพลังแห่งท้องทะเลออกมาเท่านั้น และมันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้กองเรือทั้งหมดหยุดนิ่ง แน่นอนว่าเขาไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ด้วยตัวเอง แต่ทว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาสามารถสังเกตได้ อย่างน้อยที่สุดนอกจากนี้ เห็นได้ชัดว่าเขาสามารถควบคุมส่วนเล็กๆของทะเลได้ การรับรู้ของเขาแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้า เขาก็สามารถมองเห็นได้ไกลยิ่งขึ้น ในที่สุดเขาก็สามารถเห็นสิ่งที่เขาต้องการผ่านการนำทางของทะเลอันยิ่งใหญ่ เรือประจันบานที่เหมือนสัตว์ร้ายกำลังเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆ และทิ้งสายน้ำสีขาวไว้ตามทาง เรือประจันบานขนาดกลางและขนาดใหญ่หลายลำ มีจำนวนมากกว่า100 ลำ เรือประจันบานถูกแบ่งออกเป็น3กลุ่ม โดยมีเรือรบนำแต่ละกลุ่มซึ่งมีรูปร่างเป็นรูปสามเหลี่ยม เรือแม่ทั้งสามมีขนาดใหญ่มากและบรรทุกเครื่องบินขับไล่ขั้นสูงไว้บนดาดฟ้าเรือ มีเรือประจันบานอย่างน้อย8ลำล้อมรอบเรือแม่แต่ละลำ ทางเหรียญคิดว่ามันควรจะเป็นกองเรือเทพสมุทรซึ่งเป็นของพรหมยุทธ์ไร้ขอบเขตเฉินชินเจีย นี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของทางเหรินในฉากที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ มันทำให้เขาตกใจมาก นี่คือพลังของเทคโนโลยีสมัยใหม่ในปัจจุบัน มันคือพลังที่แท้จริงของสหพันธ์โต้หลัว แสงสว่างวาบขึ้นอย่างคลุมเครือ บนพื้นผิวของเรือแม่ มันมาจากเกราะป้องกันวิญญาณซึ่งสามารถเปิดใช้งานได้ทุกเมื่อ เพื่อปกป้องเรือขนาดใหญ่เหล่านี้ สิ่งที่ทำให้ทางเหรนหวาดกลัวยิ่งขึ้น คือปากกระบอกปืนขนาดมหึมาจำนวนมากบนเรือแม่ ขนาดของปากกระบอกปืนนั้นใหญ่โต ปืนใหญ่ไม่ได้มีไว้สำหรับกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ แต่เป็นปืนใหญ่วิญญาณเทพสมุทรที่ทันสมัยที่สุด ซึ่งเป็นของสหพันธ์โต้หลัว ปืนใหญ่วิญญาณสามารถดึงธาตุน้ำจากทะเลได้ การใช้กระบวนการปรับแต่งในวงจรวิญญาณ มันสามารถควบคุมรูปแบบพลังงานจากธาตุน้ำเพื่อใช้เป็นอาวุธโจมตีได้ ปืนใหญ่วิญญาณเทพสมุทรที่ใหญ่ที่สุดสามารถปล่อยพลังซึ่งเท่ากับพลังทำลายล้าง ของกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับ 6 หรือระดับ 7 ที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือ กระสุนของปืนใหญ่นี้ทำมาจากน้ำทะเลดังนั้นเสบียงของมันจึงแทบไม่หมดสิ้น นี่คือไม้เด็ดของสหพันธ์โต้หลัวในการเดินทาง กองเรือสหพันธ์โต้หลัวแทบจะเหนือกว่าทุกด้านในอาณาจักรชิงหลัว สหพันธ์ตัดสินใจทำสงคราม โดยไม่ลังเลใดๆเนื่องจากสหพันธ์สันนิษฐานว่า มีศักยภาพในการต่อสู้เพียงพอที่จะครองโลกทั้งใบ ทุกอย่างที่สังเกตได้ ยืนยันจากการคาดเดาของกัปตันเรือดำน้ำ กองทัพของสหพันธ์มาถึงในเวลาอันสั้นกว่าที่พวกเขาคิดไว้มากเพียงแค่นั้น เขาก็รู้ว่าเซี่ยเซี่ยได้ถ่ายทอดข้อมูลกลับไปยังเรือดำน้ำแล้ว ในขณะเดียวกันถังเหรินสัมผัสได้ว่าหนึ่งในเรือประจันบานกำลังมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน เขาสามารถบอกได้ว่าเรือรบกำลังควบแน่นพลังงานผ่านความผันผวนของธาตุน้ำในสภาพแวดล้อมของเขา ไม่นานหลังจากนั้น แสงสว่างวาบหนึ่งครั้ง จากปืนเรือที่ส่วนหน้าของเรือประจันบานได้ยินเสียงดัง ลูกบอลพลังงานสีเหลืองพุ่งออกไปอย่างรุนแรงบนท้องฟ้าในระยะไกล ไม่นะ นั่นคือเซี่ยเซี่ยใช่ไหมที่ถูกโจมตี ถังเหรินไม่มีความรู้มากเกี่ยวกับอาวุธบนเรือประจันบาน เขาได้ยินเพียงบทสรุปที่ได้รับจากกัปตันเรือดำน้ำของสำนักถังในระหว่างการเดินทาง ถ้าจำไม่ผิดปืนใหญ่สีเหลืองน่าจะเป็นปืนใหญ่ที่ปล่อยคลื่นรบกวน โดยทั่วไปแล้ว ปืนใหญ่สีเหลืองยังเป็นที่รู้จักกันในนามของปืนใหญ่ปล่อยคลื่นรบกวน ซึ่งใช้เพื่อทำลายคลื่นการตรวจจับ ผลกระทบของมันเกี่ยวข้องกับการก่อกวนในอวกาศ เพื่อสร้างคลื่นการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง โดยทั่วไปแล้วปืนใหญ่ที่ปล่อยคลื่นรบกวนจะถูกใช้เพื่อหลีกเลี่ยงการตกเป็นเป้าหมายโดยเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม แต่ทว่าปัจจุบันไม่มีสงครามทางเรืออย่างต่อเนื่อง การยิงปืนใหญ่ในการรบกวนสัญญาณอย่างกระทันหันบ่งบอกถึงการเคลื่อนไหวอย่างเปิดเผย ลูกบอลแห่งแสงระเบิดดังขึ้นทันใดนั้นแสงสีเหลืองก็ปกคลุมพื้นที่ทรงกลมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 1,000 เมตร เราสามารถเห็นท้องฟ้าที่ทอดยาวสว่างไสวด้วยแสงสีเหลือง
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ